และบรรยากาศของแปลงนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับได้ธรรมชาติ 100% อากาศดีน้ำไม่ท่วมและที่สำคัญสำหรับท่านที่มีลูกหลานอยากจะให้ลูกหลานท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีแปลงนี้ตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติเปรมแปลงนี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับที่ดินที่ดีที่สุดในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ต้องที่นี่เลยครับหลักล้านแต่วิวหลักร้อยล้านไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ดินที่กำลังเปิดขายณตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินในอำเภอแม่ริมซึ่งหายากมากๆนะครับไม่มีนะครับวันนี้โอกาสมาถึงแล้วสำหรับท่านที่มองหาที่ดินแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แปลงนี้เลยนะครับเริ่มต้นเพียงตารางวาละ 5,000 กว่าบาทและที่สำคัญมีทั้งหมด 9 ไร่นะครับและบรรยากาศของแปลงนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับท่านที่กำลังมองหาบ้านพักหรือซื้อที่ดินเก็บในจังหวัดเชียงใหม่อยากมีบ้านพักอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยากจะมีสวนมีพื้นที่ตัวเองบ้าน private แปลงนี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ที่ดินสวยๆแบบนี้มาแล้วนะครับหายากมากๆนะครับสำหรับแปลงนี้ต้องบอกว่าแปลงนี้นะครับได้ธรรมชาติ 100% อากาศดีน้ำไม่ท่วมและที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อกับจุดบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใกล้เคียงปตท.แม่ริมโรงพยาบาลสถานีตำรวจและที่สำคัญไม่ว่าท่านจะมีเงินมากขนาดไหนถ้าท่านซื้อที่ดินแล้วสิ่งแวดล้อมไม่ดีเท่ากับศูนย์นะครับแปลงนี้มีทั้งหมด 9 ไร่สามารถแบ่งขายได้อยากได้ต้องการเท่าไหร่แจ้งเรามาแต่ที่สำคัญท่านจะได้วิวที่มีสังคมมีสิ่งแวดล้อมแบบนี้รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับมีที่ดินเยอะแยะมากมายในอำเภอแม่ริมแต่ทุกที่มีความพิเศษแตกต่างกันแปลงนี้ผมบอกทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าท่านจะมีเงิน10ล้าน100ล้านแต่ถ้าท่านซื้อที่ดินไปแล้วสิ่งแวดล้อมไม่ดีราคาถูกหรือราคาแพงมันเท่ากับศูนย์นะครับและที่สำคัญสำหรับท่านที่มีลูกหลานอยากจะให้ลูกหลานท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีแปลงนี้ตรงข้ามกับโรงเรียนนานาชาติเปรมซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติชื่อดังในอำเภอแม่ริมแปลงนี้เหมาะสมทุกอย่างครับท่านใดสนใจมีไม่เยอะนะครับมีทั้งหมด 9 ไร่อยากจะได้พื้นที่เท่าไหร่แจ้งมาณวันนี้ที่ผมลงคลิปมีคนเข้ามาจองแล้วนะครับสำหรับลูกค้าส่วนตัว private ของเราสนใจโทรที่ด้านล่างนี้นะครับหรือทักเพจมาได้เลยราคานี้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยที่ดินแบบนี้สนใจทักมาครับสวัสดีครับ